โบว์ เมลดาหมั่นเขี้ยวอาเล็กไม่เจอหน้านาน 2 อาทิตย์ หึงฝ่ายชายชมอาหารว่าสวย ก็คนมันหล่อจนน่ากลืนกิน นางเอกสาวโบว์ เมลดาบอกความคิดถึงเป็นเหตุ เพราะแฟนหนุ่มอาเล็กธีรเดชบินลัดฟ้าเที่ยวอิตาลีนานถึง 2 อาทิตย์ พอได้เจอเลยหมั่นเขี้ยวกัดแขนไป ซึ่งเป็นวิธีแสดงความรักของตน ถือเป็นการไม่เจอกันนานที่สุด ฝ่ายชายก็ได้ซื้อรองเท้ามาฝาก ฟุ้งมีแฟนก็ต้องคิดถึง ขี้หึงเป็นธรรมดา ล่าสุดหึงแม้กระทั่งสเต็กที่กิน เพราะหนุ่มอาเล็กชอบชมอาหารว่าสวย แถมยังบอกคิดถึงจานอาหารที่กินด้วย ตนจึงจัดการกินให้เรียบไม่เหลือซาก โวยกล้าดียังไงมันทำให้แฟนฉันชมอยู่นั่น ขนาดตนอาเล็กยังไม่ค่อยชมต่อหน้าเลยว่าสวย น่ารัก มีแต่พูดออกสื่ออย่างเดียว วาเลนไทน์ที่ผ่านมาออกปากว่างงมาก คู่ของตนก็น่ารัก แต่ทำไมไม่มีงานมาจ้าง วันนี้จึงไปดินเนอร์กัน2 ต่อ 2 แลกดอกไม้กัน ปลื้มกรอบรูปดอกไม้แห้งที่แฟนหนุ่มสั่งทำให้ได้เป็น 100 ดอกเลย ส่วนตนก็ให้ช่อดอกไม้ไป ยกให้หนุ่มอาเล็กเป็นเหมือนดอกเดซี่ เพราะเขาทำให้โลกทั้งใบช่างสดใส ด้านอยากให้เห็นว่าพี่บอยแต่งก่อนนะ คู่ตนกับอาเล็กยังไม่ถึงเวลา เพราะคุยกันแล้วว่าตนอยากแต่งงานตอนอายุ 30 ตอนนี้แค่ 27 อยู่ ยอมรับว่าคุยกันอยากสร้างครอบครัวมีลูก แต่ถ้าอาเล็กขอหมั้นไว้ก่อนแบบแกล้งๆ ก็ไม่ติด นิ้วนางยังว่าง ขำๆ เชื่อว่าหนุ่มอาเล็กพร้อมแล้ว แต่ไม่รู้จะอยากแต่งกับตนไหม